สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า YAMAHA X-Max สามร้อย คันนี้ต้องบอกว่า เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ครับ คันนี้ต้องบอกว่าราคาเบาๆ ฟรีดาวน์ครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มา มาชมเลยดีกว่า เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบเก้า กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ดูนะครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง ฟังก์ชันการใช้งานครับ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับ เราเช็คทุกอย่างก่อนส่งมอบนะครับ มาครับชุดคอนโซลด้านบนนะฮะ ชุดครอบแฮนด์ด้านบน โลโก้อยู่ครบ ไม่มีแตกร้าวนะฮะ ประกับไฟฟ้าครับ ตัวอักษรก็ต้องบอกว่ามีเลือนรางบ้างตามการใช้งานนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือเบรกนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นของเดิมครับ ไม่คดไม่งอปุกมันเบรกนะครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่งครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดคอนโซลด้านล่างเดิมสวยนะครับ ไม่มีแตกร้าว ตัวอักษรต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่งแน่นอน สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับเบาะนั่งต้องบอกว่าหุ้มหนังใหม่นะครับ เดินด้ายสีส้มนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านข้างครับ ต้องบอกว่ามีมีแต่รอยขนแมวนะครับ ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะฮะ ด้านหน้าครับ นะครับ เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ สี smoke นะครับ เป็นสีแบบสีดำนะครับ สวยงามครับ มาดูที่ไฟหน้านะครับ ต้องบอกว่าสวยใสครับ มีรอยหินบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานเท่านั้นนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับ ต้องบอกว่าเป็นยางเบิกใหม่สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้า ต้องบอกว่า โอ้โห เป็นแค่รอยจริงๆนะ เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่เป็นร่องเลย กระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีรอยหิน รอยล้มมาสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย ซับแฟริงด้านในครับ แนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับ ที่สำคัญฝั่งแฟริงฝั่งขวานะครับ สีเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวโลโก้ครบนะครับ ยางพักเท้าเดิมสวยครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับ แฟริงด้านข้างสวยครับ นะครับ โลโก้อยู่ครบนะฮะ skid plate ด้านข้างอยู่ครบหมดนะฮะ คันนี้ครับเป็นโช้คหลังแต่งนะครับ จาก Öhlins นะครับ เป็นของแท้ด้วยนะฮะ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับผม สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่งดีครับ ไม่มีสะดุดแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้มาครับแต่ส่วนจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับเต็มๆครับเบิกใหม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท้ายเดิมสวยไฟท้ายเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนแล้วมาจากจังหวัดละอุบลราชธานีนะครับเราซื้อทั่วประเทศนะฮะมาครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยนะครับตัวกรองสวยครับไม่มีรอยนะฮะแฟนดิ้งด้านบนนี่ครับ นี่ครับไม่มีรอยครับ นะครับ <coughs> โลโก้อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับด้านข้างสวยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับยางรองพักเท้าไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแน่นอนครับแฟนดิ้งด้านซ้ายนะครับสีเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกแล้วโลโก้อยู่ครบทุกตำแหน่งซับแฟนดิ้งฝั่งซ้ายแน่นสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับกระบอกโช้คล่างนะครับด้านหน้าไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์เลยครับเอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศนะครับฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกที่สำคัญฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบนะครับถ้าคุณมองหา X-Max สามร้อย ฟรีดาวน์ คันนี้ครับตอบโจทย์แน่นอนซื้อเงินสดลดได้อีกครับราคาสุดคุ้มมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ Thundersuperbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ